สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่อง Art of Brick วันนี้เราจะมา review Lego Horizon Forbidden West รหัส 76989 1,222 ชิ้น ตัวนี้ผมได้มาราคา 3,000 กว่าบาทครับ หารออกมาแล้วตกชิ้นละ 3 บาทนิดหน่อย ถือว่าจำนวนชิ้นกับราคาเนี่ยคุ้มค่าคุ้มราคามากนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปลองต่อกันดูก่อนออกมาจะเป็นยังไง ไปชมกันครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักนะครับHorizon Forbidden West เนี่ยเป็นเกมที่ลงในเครื่อง PlayStation 5 ครับ เป็นภาคที่ 2 ภาคแรกเนี่ยเคยลงไว้แล้วใน PlayStation 4 มันเป็นเกมที่พูดถึงโลก เป็นโลกหลังจากที่เกิดหายนะครับ แล้วก็สิ่งมีชีวิตในโลกเนี่ยเปลี่ยนไป มีทั้งแบบที่เป็นสัตว์ประหลาดธรรมดา มีทั้งแบบที่เป็นสัตว์ธรรมดา แล้วก็สัตว์ประหลาดที่เป็นจักรกล รูปร่างเหมือนสัตว์สิ่งมีชีวิตครับ และตัวเอกของเราเนี่ยชื่อว่าอลอย ตัวอลอยเนี่ย มีความสามารถ เชื่อมต่อกับ สิ่งมีชีวิตจักรกลพวกนี้ได้ เขาก็จะมีเครื่องส่งสัญญาณที่เสียบไว้อยู่ข้างหู แล้วเราก็ดำเนินเกมไปครับในการที่จะต่อสู้เอาชิ้นส่วนจากสิ่งมีชีวิตทั้งหลายเนี่ยเอามาใช้ในการพัฒนาตัวละคร อันนี้ก็เป็นเรื่องของเกมคร่าวๆ ส่วนตัวเลโก้ที่ต่อมาตรงนี้เนี่ยเจ้าตัวทอเน็กเนี่ยครับเป็นจักรกลรูปทรงยีราฟซึ่งตัวอลอยตัวเอกของเราเนี่ยจะคอยปีนขึ้นไปบนตัวเขาเพื่อไปปักเสาสัญญาณแล้วก็เปิด map แผนที่เพื่อจะได้เห็น แผนที่ในการเล่นเกมต่อไปโอเคครับเรามาดูกันที่ตัว minifig น้องอลอยกันเลยส่วนหน้าของ minifig เนี่ยพิมพ์มาให้2หน้าครับ แล้วกระบนใบหน้าที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวละครเขาก็พิมพ์มาให้ด้วยนะครับ ด้านข้างมีรอยปริ้นรูปสามเหลี่ยม ซึ่งจะปรากฏพอดีเมื่อเวลาเราสวมผมลงไปนะครับผมเนี่ยทำมาจากยางแล้วก็มีวงกลม เว้นช่องว่างไว้เพื่อจะได้มาตรงกับสามเหลี่ยมด้านข้างเพื่อแสดงให้เห็นถึงอุปกรณ์สำหรับการเชื่อมต่อกับพวกจักรกล สิ่งมีชีวิตจักรกลที่อยู่ในเกมเอาไว้อ่านข้อมูลตัวละครครับผม อาวุธที่ได้มาก็จะมีคันธนูกับหอกนะครับ เราไปต่อกันที่ตัว ชิ้นงานกันเลยครับ เจ้า 76989 Tallneck ตัวนี้นะครับ สีสันสวยงามของฐานที่เป็นธรรมชาติกับจักรกลเนี่ยวางไว้ด้วยกันอย่างลงตัว จุดยืนเนี่ยถูก fix ไว้เรียบร้อยแล้ว ด้วยความที่เขามีข้อต่อขยับได้ไม่เยอะครับ โครงสร้างทั้งหมดเมื่อเราประกอบเสร็จแล้ว จะมีฐานที่ประมาณ 25 เซน ความสูงของชิ้นงานอยู่ที่ 35 เซนครับ ก็ถ้าเทียบกับสเกลในเกมจริง ๆ แล้วเนี่ยยังถือว่าตัวเขายังเล็กไปนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดทำให้ตัวใหญ่กว่านี้เนี่ย ทั้งฐานและตัว minifig ก็จะถูกกลืนไปจนมองอะไรไม่เห็นเลย ด้วยขนาดที่ทำออกมาตอนนี้ผมถือว่า สเกลใช้ได้แล้วครับ เรามาดูกันที่ ฐานของชิ้นงานกันครับ คนออกแบบชุดนี้เนี่ยออกแบบฐานได้อย่างสวยงามและฉลาดมากครับ การที่ทำเป็นวงรีเนี่ยมันสอดคล้องกับ ความสูงของเจ้าตัว Tallneck ได้อย่าง งดงามเลยทีเดียว แล้วเขายังใส่ภูมิประเทศเข้ามาในฐานขนาดเล็กนี้ด้วยนะครับ เราจะเห็นว่าที่ฐานเนี่ยมีสี 3 สีก็คือ สีเทา สีน้ำตาลและก็สีเขียว อย่างที่ผมบอกไปแล้วว่าเกมนี้เนี่ย สร้างขึ้นหลังจากช่วงเกิด ความล่มสลายของมนุษยชาติ มันก็จะยังมีส่วนที่เป็นสีเทาก็คือเหมือนกับถนนพื้นฐาน ที่มันพังไปแล้ว ส่วนที่เป็นสีน้ำตาลก็เหมือนกับดิน และสีเขียวก็คือเหมือนกับหญ้าที่ขึ้นมา ตรงนี้นะครับเราจะสังเกตเห็น เสาสัญญาณจราจร ที่มีเถาวัลย์ขึ้นแสดงให้เห็นถึง อารยธรรมที่ล่มสลายไปแล้ว เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่ คนออกแบบดีไซเนอร์เนี่ยเขาใส่ลงมาในชิ้นงานนี้สุดยอดมากครับ แล้วก็มีกิมมิคอีกเล็ก ๆ อีกนิดนึงอยู่ตรงนี้ครับ ที่ฐานเนี่ยเราจะเห็นสีเขียวปลายแดง ตรงนี้เนี่ยที่โค้งขึ้นมาดูสูงเท่ากับสูงกว่า minifig นิดนึง ถ้าคนเล่นเกมจะรู้ว่าการเล่นเกมเนี่ยครับมันจะมีการแอบซ่อนในพุ่มไม้ เพื่อจะโจมตีสัตว์จักรกล คนดีไซน์เนี่ยเขาก็ทำหญ้าที่มันสูงขึ้นมาเพื่อให้เอาตัวละครเนี่ยไปวางไว้ใกล้ๆ ให้มันเหมือนกับว่าเรากำลังซุ่มอยู่ในพุ่มหญ้า ตรงนี้เด็ดมากนะครับ เพราะว่า เขามีจักรกลตัวเล็กที่การใช้ part ในการต่อเนี่ยชาญฉลาดมาก จักรกลตัวนี้ก็คือ Watcher ครับ เป็นจักรกลรูปร่างคล้าย raptor ไดโนเสาร์ raptor ครับ เจ้าตัวนี้จะไปไหนมาไหนเป็นฝูง แต่ว่าในเซตนี้เขาให้เราแค่ตัวเดียว ธรรมดาในเกมไปไหนมาไหนมันจะไปกัน 3 ตัวครับ แล้วก็ การใช้ part ในการต่อเจ้า Watcher เนี่ย ผมถือว่าดีไซเนอร์เนี่ยชาญฉลาดมาก เขาใช้ part slope ในแต่ละส่วนได้อย่างสวยงามทำให้เกิดโค้งมนของรูปร่างของตัว Watcher ได้ดีมาก แล้วก็จุดขยับก็มีครบ ไม่ว่าจะเป็นข้อเท้า คอหาง ต้นขา ผมว่าเขา ออกแบบได้ดีมากนะครับ ตัว Watcher ตัวนี้น่ารักมากเลย แล้วเรายังสามารถหา part เนี่ยมาประกอบตามทำให้ได้ตัวละครเพิ่มขึ้นได้อีก อันนี้ ผมชอบ ต่อไปครับเราไปดูกันที่ตัวโมเดลหลักของเราเจ้า Tallneck นะครับ เจ้า Tallneck เนี่ย ก็เหมือนกับเลโก้ส่วนใหญ่ที่เขาออกแบบนะครับคือขยับหัวเข่าไม่ได้ อันนี้ก็ผมว่าน่าจะเป็นที่เขาตั้งใจ สร้างมาแบบนี้เพราะว่า มันเป็นเรื่องของความแข็งแรงในการยืนครับเพราะตัว โมเดลเนี่ยถือว่ามีน้ำหนักอยู่พอสมควรนะจะต้องรับน้ำหนักทั้งตัวลำตัวแล้วก็คอยาวไหนจะตัวหัวของเขาอีก แต่ข้อเท้าขยับได้นะครับ ก็ขยับได้นิดหน่อยเพราะว่าตัวข้อเท้าเนี่ยมันจะยึดกับฐานด้วยหมุดพินเทคนิค หัวเข่าขยับไม่ได้แต่ตัวสะโพกตัวข้อต่อระหว่าง ลำตัวกับขาเนี่ยจะขยับหมุนได้นะครับซึ่งก็ ทำให้คนต่อสบายใจนิดนึงว่ามันหมุนได้แหละแต่ก็ไม่รู้จะหมุนไปทำไมเพราะถึงเวลาเราก็วางมันบนฐานอยู่แล้ว ถัดมาที่ลำตัวนะครับ ลำตัวเนี่ยก็จะมี ติดสติกเกอร์ 3-4 ชิ้นเพื่อให้มันสวยงามเห็นว่าเป็นเครื่องจักรไอ้ตรงนี้ผมก็เข้าใจได้นะจะทำให้มันละเอียดจนแบบเห็นเป็นตัวเครื่องจักรเลยน่าจะยากกับโมเดล size scale แบบนี้ ตัวหางนี่น่าสนใจครับ หางเนี่ย ทำมาจาก กระดานสโนว์บอร์ดอันนี้ทำเป็นสีเทามาติดเป็นหาง4หาง4อันก็เป็นตัวรับสัญญาณของเขาผมว่าเท่ดีเข้าใจใช้ part ครับ ต่อมาตัว หนึ่งในกิมมิคของตัวนี้นะครับเพราะว่าเจ้า Tallneck เนี่ยเลียนแบบมาจากยีราฟเพราะฉะนั้นเนี่ยคอเขาก็ต้องยาว ใช้ part ได้ฉลาดมากครับ การวาง part แต่ละชิ้นเนี่ยทำให้เกิด ชั้นของตัว plate เห็นถึงรอยหยักของตัว คอของเจ้า Tallneck เนี่ยเหมือนในเกมเปียบครับ มันทำให้ได้อารมณ์ความ จักรกลแล้วก็ใส่ชุดเกราะอย่างเงี้ยครับ อันนี้คนออกแบบได้ดีอีกแล้วนะครับ แล้วก็วิธีการยึดคอกับลำตัวเนี่ยใช้ pin เทคนิคใช้แกนเทคนิค 1 แกนนะครับเสียบเข้าไประหว่างช่อง ข้อดีของการใช้แกนเนี่ยมันคือการทำให้คอเนี่ยเอียงไปข้างหลัง มันไม่ใช่เป็นการต่อขึ้นไปตรงๆธรรมดานะครับเป็นการเอียงเพราะการเอียงเนี่ยมันจะเพิ่มความอ่อนช้อยของชิ้นงานทำให้เห็นว่า คอเนี่ย มีความอ่อนช้อยเหมือนกับขยับได้ แล้วก็ยังช่วยในเรื่องของการรับน้ำหนักด้วยเพราะว่าจะทำให้น้ำหนักเนี่ยทิ้งไปทางลำตัวด้านหลังซึ่งมีขาสี่ขาที่ support อยู่แล้ว ทำไมจะต้องมีการทิ้งน้ำหนักไปอย่างนั้นเพราะลำคอเนี่ยนอกจากหนักแล้วยังต้องไปรับส่วนหัวส่วนหัวนี้น่าสนใจมากครับเขาต่อด้วย ตัว slope ตัว slope เนี่ยใช้ตัว slope มาในการลบเหลี่ยมมุมทำให้หัวดูเป็นวงกลมเพราะว่าเจ้าตัว Tallneck เนี่ยเป็นเหมือนกึ่งตัวส่งสัญญาณหัวเขาเนี่ยจะเหมือนจานดาวเทียมที่ตัวเอกของเราจะต้องปีนขึ้นไปปักสัญญาณเพราะฉะนั้นตัวหัวเขาเลยเป็นวงกลมครับการต่อวงกลมเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเทคนิคที่เป็นอีกระดับขั้นหนึ่งขึ้นไปนะครับไม่ใช่เทคนิคพื้นฐานธรรมดา การออกแบบการต่อหัวนี่ผมยอมรับเลยว่าเข้าใจใช้ part ครับใช้ part ไม่เยอะแล้วหัวดูออกมาเป็นทรงกลมไม่น่าเกลียดด้วย จะเสียหายนิดหน่อยก็ตรงที่ต้องติดสติกเกอร์ครับ ก็แล้วแต่คนชอบบางคนชอบสติกเกอร์อย่างตัวผมเป็นคนชอบ part print มากกว่าไม่ค่อยชอบสติกเกอร์เท่าไหร่ ก็เสียดายตรงนี้นิดนึง แล้วก็ระหว่างทางจากคอไปถึงหัวเนี่ยจะมี part สีทองที่เป็นดาบ ดาบตัวนี้เป็นดาบอุลุกไฮจากเรื่อง Lord of the Ring นะครับเอามาทำเป็นสีทองก็เป็นพื้นที่ไว้ให้คือเวลาเล่นเกมเนี่ยจะต้องมีการกระโดดจากลำตัวขึ้นไปถึงหัวก็จะใช้จับจากตรงส่วนตรงนี้แหละครับคีบคอตรงนี้เขาก็ทำมาให้นะครับตรงตามในเกมเป๊ะเลย สรุปนะครับในฐานะคนที่เล่นเกมนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าผมชอบเซตนี้มากไม่ว่าจะเป็นการออกแบบฐานที่เห็นที่พื้นดิน3สีการออกแบบ Watcher การใช้ part เล็กๆน้อยๆมาประกอบขึ้นมาเป็น Watcher เนี่ย ฉลาดมาก minifig อลอยที่ตรงเป๊ะตามเกมอันนี้ไม่มีที่ติเลยครับ แล้วการเลือกตัวละครทอเน็ต ขึ้นมาทำเป็นโมเดลเนี่ย ฉลาดมากนะครับเพราะว่าทันทีที่เห็นเนี่ยคุณก็จะรู้ทันทีว่ามันมาจากเกม Horizon มันจะมีข้อตินิดนึงตรงที่ ขาเนี่ย หัวเข่าขยับไม่ได้ มันก็พอเข้าใจได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นเซตของ 18 บวกเป็นเซตแนวผู้ใหญ่อะครับมันจะเป็นเซตที่ออกมาเน้นตั้งโชว์มากกว่าเอามาเล่น โดยรวมแล้วทั้งราคาจำนวน part รูปแบบที่ใช้ ผมให้ 9 เต็ม 10 เลยครับ สำหรับวันนี้ก็จบไปเรียบร้อยแล้วครับถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันให้ด้วย และคราวหน้า มาดูกันว่าผมจะมา review เซตอะไรสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ